และหลักที่หกเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมจากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกยางหมายเลขคละกัน
ออมสินชนะไปแล้วนะ ผมจะบอกนะว่า
และท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก
ผมไม่รู้ว่าว่ารัฐบาลจะเข้าไม่เข้าแต่ว่าออมสินเข้าไปแล้ว
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
แต่ว่าวันนี้เขาตั้งวงล้อไว้ที่
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งจำนวนสองพันรางวัลซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
ห้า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  เรามารอดูนะว่าเขาจะหลอกเราหรือเปล่าหรือว่าจะมีห้าจริงๆวันนี้
สี่พัน บาทค่ะ
สลากสัญจรที่ลำปางเขาตั้งวงล้อไว้ที่ห้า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 นะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะหลอกเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าจะมีห้าไหมเห็นไหม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
แต่ที่รู้ๆอ่ะ รัฐ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ออมสินอ่ะเข้าไปแล้ว ตอนนี้คือออมสินเข้าไปแล้วแล้วก็ ไม่เสียแรงที่ปู่เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิด ทุกๆอย่างให้คนเข้ามาติดตามแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ออมสินก็เข้าไปแล้วให้เม็ดเดียวหนึ่งเก้าศูนย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามหลักที่ห้า
ทีนี้เราจะมาลุ้นรัฐบาลไทยกันต่อ
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งโดยเจ้าหน้าที่
เฮ้ยสี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสี่สองหนึ่ง
รู้สึกว่าถูก lottery นะสี่สองหนึ่งเนี่ยคนลุก นี่ไงถูก lottery จริงด้วย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สี่สองหนึ่ง เลขปู่บวงสรวงเลขบวงสรวงปู่
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยปลัดจังหวัดลำปางนายชนาธิป
สี่สองหนึ่ง ถูกอีกแล้ว
แย้มและผู้ที่ยืนประจำหลัก
ถูกแล้วสองหนึ่ง ดูนะ ผมอะ สั่นไปหมดแล้วตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรใครรู้ว่าเงียบไว้ มีห้าไหมครับมีห้าไหมมาดูมีห้าไหม หรือว่าหวยล็อกหรือว่าตัวเดิม
รางวัลเลขท้ายสองตัว
ยิ้มทำไม
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ออก
ยิ้มเนี่ยล็อกแน่เลย ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ฮ่าฮ่าฮ่า
ศูนย์แปดฟังอีกครั้งนะคะ
เข้ารูดแปดว่ะ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ออกศูนย์แปด
มันล็อกจริงด้วยมันออกศูนย์แปด ศูนย์แปดครับแม่
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
โอ้โหไม่ออกแปดเฮ้ยเดี๋ยวเรารอลุ้นบนเผื่อบนออกแปดหนึ่ง
และรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีหนึ่งรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหกล้าน
ผมว่าแล้วมันจะ หลบเนี่ยเลขหลบออกแบบเนี้ยมันหลบศูนย์เก้า
บาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
เดี๋ยวเรารอลุ้นบน
หนึ่งแสนบาทค่ะ
มันไม่ไม่ไม่มีใครให้หรอกศูนย์แปดผมเชื่อผมเถอะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ผมบอกแล้วหวยสัญจร ศูนย์แปดแต่เราได้เราเราเราให้แปดอยู่แต่เราไม่ให้เราเราให้แปดหนึ่งให้ห้าแปดแล้วก็ให้แปดเจ็ด เห็นไหมแปดมาจริงด้วยหวยสัญจรแปดไหลจริงๆแต่ศูนย์เดี๋ยวว่าอย่าพึ่ง
ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับได้และโปร่งใสได้รับลูกบอลหมายเลขจาก
แต่ผมว่าหรือไม่ก็ศูนย์บนศูนย์ล่าง ถ้าศูนย์
จากท่านประธานกรรมการจนครบทั้งหกลูกนะคะแล้วท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลซึ่งแยกออกมาต่างหาก
ถ้ามันล็อก เพราะว่าหวยสัญจรนะ เลขสัญจรนะมันจะชอบออกบนล่างตัวเดียวกัน
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละ
มันจะชอบออกตัวเดียวตัวตัวเดียวกันบนล่างไม่มีใครให้เลยศูนย์แปดแต่มีงวดที่แล้วอ่ะเราให้สี่แปดศูนย์
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการซื้องวดวันที่
โอ้โหงวดที่แล้วซื้อศูนย์แปดบานเลย
สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผมบอกแล้วว่า
ในวันที่สี่ธันวาคม
สัญจรอะเล่นยาก ผมซื้อในไอกองสลากด้วย ก็ผมบอกแม่แล้วอย่าคาดหวังหวยสัญจรอะเล่นยาก แต่ก็มาตามที่สูตรที่ผมบอกว่าล่างห้ากับแปด เออผมบอกแล้วห้างล่างกับแปดแต่ว่าผมไปผมไปผมไปชอบห้ามากกว่า
ท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
แต่ผมบอกแค่สองตัวว่าห้าง
นายประชวสายบุตรนะคะ
ล่างอะมาห้ากับแปด
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข
มันมาตามสูตรของมันเลย
ท่านประธาน
สัญจรเลขออกบ่อยมีศูนย์
ขึ้นมานะคะได้หมายเลขหกค่ะ
มีสองมีสามมีหก
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนายจำลักกำเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
มีแปดมีห้ามาโอ้โหมามาจับบินเลย เอาลุ้นๆครับ แต่มาถูกทางตรงที่ว่าเลขสัญจรอ่ะมันชอบออกแปด
หมายเลขหนึ่ง กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนผู้แทน
จะหมดแล้วนะจ๊ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
รอดูนะว่าบนจะมีแปดหรือเปล่าหรือว่างวดนี้จะล็อกศูนย์บนศูนย์ล่าง
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงลูกบอลหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
แล้วจะล็อกอะไรเต้นใครรู้ว่าเงียบไว้
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ออก สามเจ็ดห้า แปดศูนย์ห้า สามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยแต้มเดียว
งวดหนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ออกสามเจ็ดห้า
แม่แต้มเดียว ไม่เบิ้ลแต่ว่าแต้มเดียวเลขมาเด้งบนล่าง
เลข สามเจ็ดห้าแปดศูนย์สี่สามเจ็ดห้าแปดศูนย์สี่และสามเจ็ดห้าแปดศูนย์หก
เนี่ย นั่น ไงบอกแล้วมันออกตัวเก่าศูนย์ห้า
ห้าแปดศูนย์หก
มันออกตัวเดิม อุ้ย
รางวัลที่หนึ่ง
แต้มเดียวอะ
แต้มเดียว
เนี่ย
ที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยมาแค่นี้ถือว่าสุดแล้ว มาห้ากับแปดเนี่ยมาเด้งบนล่างถือว่าสุดแล้ว
พร้อมด้วยรางวัล
คุณผู้ชมที่ ได้รับชมการออกรางวัลไปพร้อมๆกับ
แต้มเดียวจริง
ที่ถ่ายทอดสดนะฮะแล้วก็ถูก
เม็ดเดียว
ๆเม็ดเดียวอ่ะ
รางวัลพร้อม ยินดีด้วยนะครับส่วนท่านที่ยังไม่ได้ตรวจรางวัลนั้นก็ตรวจได้ทุกช่องทางของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในช่วงนี้ขออนุญาตที่จะทบทวนการออกรางวัลที่
โอ้ยคนหนีออกหมดเลยครับคนไม่ถูก หวยล็อก โอ้ยเสียดายครับแต้มเดียวจริงๆแต่ว่างวดนี้ได้แค่เด้ง
กันก่อนนะครับ เริ่มกันที่รางวัลที่สองกันก่อนนะครับรางวัลที่สองมีการหมุนรางวัลกันห้าครั้งนะครับได้แก่เจ็ดแปดแปดสี่สี่หกเจ็ดแปดแปดสี่สี่หก
ให้ห้าหนึ่งแปดอ่ะ แล้วไม่ได้จับห้าแปดศูนย์ครับจับเบิ้ลหามไงคิดว่ามันจะเบิ้ลจะหามไง
เก้าสี่เก้าสองหนึ่งหนึ่งเก้าสี่เก้าสองหนึ่งหนึ่ง สี่หกเจ็ดสี่หกหนึ่งสี่หกเจ็ดสี่หกหนึ่ง
แต่ถ้าใครเอามันไปลากอ่ะก็จะได้สามตัวแหละเพราะว่าห้าแปดศูนย์เนี่ยเพราะว่าเลขมันออกห้ามันออกแปดศูนย์ห้าถูกไหมแล้วมันมามันมาถูกทางแล้วเนี่ยมันมาถูกทางแล้วเนี่ยมันมันแต่มันได้เด้งอ่ะ แต่ถือว่าผมก็ถือว่าผมเอาชนะมันแหละเพราะผมบอกแล้วว่าล่างบนอ่ะห้ากับแปดก็เล่นไปเลยถือว่าแต่ผมเสียใจตรงที่ว่า ผมไม่ได้จับแปดศูนย์ห้าไงปกติผมจะจับให้แต่ทีเนี้ยผมกลัวมันเบิ้ลหามไงคือแต้มเดียวอ่ะถือว่าผมทำสุดแล้วใคร จะด่าใครจะว่าแล้วแต่นะผมถือว่าผมทำสุดแล้วนะครับก็ดีใจด้วยคือแต้มเดียวจริงๆแล้วแต่ว่ามันก็เด้งบนล่างมันเด้งบนมันคือมันเด้งบนล่างเนี่ยเพราะว่าผมไม่ห้ากับแปดไปอ่ะมันเด้งมันเด้งของมันอยู่แล้ว ผมว่าแล้วมันจะออกตัวเดิม แล้วผมมาอัดศูนย์ห้าอีกนะผมมาอัดผมมาอัดศูนย์ห้าก่อนที่มันจะปิดเนี่ยอีกสองร้อย ถ้าใครจับสาม